สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตวันนี้เสนอเรื่อง พัฒนาตนเองอย่างไรให้ใจเป็นสุข อี พี สี่ เรายังคงอยู่กับการพัฒนาตนเองนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์ให้มาถึงขั้นตอนที่สิบหกครับดูแลสุขภาพจิต หาวิธีผ่อนคลายและลดความเครียดเช่น การทำโยคะการนั่งสมาธิการจ็อกกิ้ง การที่เรานั้นนั่งสมาธิหรือโยคะนี่จิตจะนิ่งมากนะครับจ็อกกิ้งก็ได้พักพวกได้เพื่อนได้ผ่อนคลายแต่ถ้าหากว่านั่งสมาธิเมื่อไหร่หรือทำโยคะแล้วเราก็มันจะเป็นการผ่อนคลายความเครียดเฉพาะตนเป็นการดูแลสุขภาพจิตที่ดียิ่ง สิบเจ็ด บริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพทำงานในช่วงเวลาที่เรามีพลังมากที่สุดช่วงไหนที่รู้สึกไม่ดีให้นิ่งให้สงบแล้วให้กำลังใจตนเอง สิบแปด ครับเชื่อมต่อกับบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจติดต่อกับผู้คนที่เรารู้สึกชื่นชอบเป็นไอดอลเรียนรู้จากเขาครับ สิบเก้า ปรับปรุงบุคลิกภาพฝึกยิ้มให้มากขึ้นแต่ยิ้มอย่างมีศิลปะไม่ยิ้มเลี่ยราดนะครับและมีท่าทางที่มั่นใจจากข้างในของตัวตน ยี่สิบ เรียนรู้จากความล้มเหลวที่ผ่านมาครับยอมรับความผิดพลาดแล้วนำมันมาปรับปรุงตัวเราเราได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งที่พลาดพลั้งหรือล้มเหลวที่ผ่านมานี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ